สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวกลับมาแล้วครับ วันนี้ยังคงอยู่ในมหกรรมปิ้งย่างนะครับ เรายังคง แนะนำวิธีการหมักหมูและเนื้อนะครับในการเอาไปปรุงตามแบบฉบับที่คุณผู้ชมต้องการนะครับ วันนี้เมนูที่ผมจะนำมา สาธิตให้คุณผู้ชมดูก็คือ เนื้อหมักนมแล้วก็เกลือ Lawry's นะครับผมส่วนผสมมีอะไรบ้างไปดูกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกผมมีชิ้นเนื้อนะครับ เอามาทุบ คลี่ให้มันแผ่ออกนะครับผมมันก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนุ่มขึ้นด้วย แล้วก็ได้ รสสัมผัสที่นุ่มนวลขึ้นนะครับผมแล้วผมมีนมนะครับนมอันนี้นะครับเป็นนมเพิ่มมันเนยนะครับคือมีความมันเป็นพิเศษนะเหมาะมากในการนำมาหมักเนี่ยนะครับมันก็จะได้กลิ่นได้รสที่หอมมันกลมกล่อมนะครับผมและนี่คือเกลือที่เราพูดถึงนะครับเกลือ Lawry's นะครับผมอยู่ในแผนกเครื่องเทศซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับแล้วก็ตัวอย่างของขวดแล้วก็เครื่องเทศเครื่องปรุงชนิดนี้ดูได้ใน FoodTravel.tv ของเรานะครับเราถ่ายไว้ให้ดูแล้วนะครับเกลือชนิดนี้เนี่ยนอกจากเค็มแล้วยังมีความหอมกลมกล่อมนะครับเพราะว่าอุดมไปด้วยเครื่องเทศด้วยนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าไงก็เป็นเครื่องปรุงสไตล์อเมริกันนะครับผมทีนี้ผมมี เจ้าโรสแมรี่ด้วยเพิ่มกลิ่นหอมนะครับให้มีความเป็นสมุนไพรเล็กๆนะครับให้อาหารจานนี้ของเราโอเคหมักเนื้อกันเลยครับและที่สำคัญคุณผู้ชมผมจะบอกว่าส่วนผสมต่างๆนะครับอัตราส่วนเข้าไปดูได้ที่ FoodTravel.tv นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเราเตรียมพร้อมแล้วนะครับเนื้ออยู่ตรงหน้าเครื่องปรุงพร้อมเริ่มเลยนะครับผมลง เจ้า Lawry's ก่อนนะฮะ เกลือ Lawry's ที่ให้รสเค็มแล้วก็หอมกลมกล่อม โอเค ทีนี้ผมเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยดำ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคุณผู้ชม แต่ผมแนะนำให้ใส่แล้วก็สำหรับผมผมชอบอยู่แล้วผมก็ใส่ นะครับ โอเค ไอ้ Lawry's เนี่ยมันค่อนข้างเค็มอยู่แล้วคุณผู้ชมผมรบกวนให้ชิมก่อนด้วยนะฮะไม่ใช่เผลอใส่เกลืออีกรอบนึงคราวนี้เค็มเงินกินไม่ได้เลย นะครับโอเค แล้วก็พริกไทย ฉีกโรสแมรี่ลงไปเลยผมใช้ฉีกเอาไม่ต้องสับหรอก หอม วู้ Lawry's เหลืออยู่ลงเลยนี่เนี่ย ให้เค็มนำนิดนึงก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนมมันจะทำให้จางลงมาหน่อยนะครับผมลงนมเลย นี่ นะครับประมาณนี้ ไม่ต้องเยอะมากครับเราจะหมักนมนะเราไม่ได้เอานมมาล้าง <laughs> นะครับ โอเคให้เขาซึมรส เข้าไปกลมกล่อมนมก็จะทำให้เนื้อนุ่มด้วยนะฮะหอมด้วยเพราะว่ามันเป็นนมเพิ่มมันเนย นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมจะหมักไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะจัดลงจานพร้อมเสิร์ฟเอาไปปิ้งกันคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมจัดลงจานเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากผ่านไปนะครับ15 นาทีนะครับจริงๆผ่านไป20 นาทีด้วยอันนี้ผมให้เนื้อมันซึมนะจะเห็นว่ามันฉ่ำๆนมนะครับโอเคครับนี่คือ เนื้อหมักนมกับเกลือ Lawry's ของผมนี่ผม โรยพริกไทยข้างบนนิดนึงให้มันดูสวยๆนะครับถึงจะเป็นเนื้อดิบที่เอาไปเสิร์ฟให้ย่าง แต่ต้องแต่งให้สวยคุณผู้ชมนะครับโอเค enjoy ขอให้มีความสุข